เดินหน้านะครับ ถอยหลัง ขวา ซ้าย สังเกตดูนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้ธงชัยเบนซินเล็กนะครับ มาทำแผงควบคุมมอเตอร์ DC นะครับ ก็ขั้นตอนนี้กำลังทำการยึดตัว ชุดแผงวงจร เข้ากับตัวแผ่นพลาสติกนะครับ จะนำแผ่นพลาสติกตัวนี้ไป ยึด ภายในกล่องนะครับ ก็ขั้นตอนนี้กำลังเจาะ ร้อยน็อตนะครับ ร้อยสกรู ก็นี่นะครับหน้าตาหลังจากที่ผมได้ทำการ ยึด ชุด แผงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เข้ากับตัวแผ่นพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะได้เอา มาลงกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับ วางข้างในนะครับ ก็ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่า เสร็จสมบูรณ์นะครับ จะมีชุดขับมอเตอร์1ตัว2ตัวนะครับ1 2ซ้ายขวานะครับ เป็น receiver step down แบบตัวเล็กนะครับ step down ตัวใหญ่นะครับ ก็มีตัวใหญ่มีจอ LED บอก โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปผมจะ มาเจาะ กล่องพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะใส่ตัว terminal นะครับ แล้วก็ พัดลม นี่แหละ นี่ครับ พัดลม แล้วก็ สวิตช์ ปิดเปิด นี่ครับ เดี๋ยวจะเจาะชุดนี้ใส่นะครับ แล้วก็ค่อยเอาตัวนี้มา ใส่ในกล่องพลาสติกโอเคครับโอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกับผมธงชัยเบนซินเล็กในคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ทดสอบ การทำงานของกล่องควบคุมมอเตอร์ DC นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำกล่องควบคุมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็ทำการสั่งซื้อเจ้ามอเตอร์ตัวนี้มาทดสอบนะครับ ก็มอเตอร์ที่ผมสั่งมาเป็นมอเตอร์ 24 โวลต์ DC นะครับ 250 วัตต์นะครับ 2 ลูกนะครับ ก็เบื้องต้นผมได้ ใช้แบตเตอรี่แค่ลูกเดียวนะครับเพื่อในการทดสอบครั้งนี้ ก็อีกลูกหนึ่งเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าแผงวงจรข้างในผมได้เซต ระบบให้เป็นกระแส ไฟ 12 โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวแก้ไขข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา พ่วงเป็น 24 โวลต์อีกทีหนึ่งก็ข้างในคือเซตระบบเป็น 12 โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบ กับตัวควบคุมที่ ผมใช้เล่นเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับ เป็น ชุดบังคับเครื่องบินรุ่น FlySky นะครับ FSI 6 นะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ ควบคุมดู ก็เบื้องต้นผมได้ต่อชุด สายมอเตอร์นะครับ เข้ากับตัว terminal นะครับ ที่เชื่อมโยงเข้าไปในวงจรด้านใน ก็ อาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับ <laughs> เจ้าพระเอกของเราก็คือกล่องนะครับ ตัวกล่อง ก็เดี๋ยวผมจะ เชื่อมตัวรีโมทนะครับ เข้ากับตัวชุดกล่องควบคุม ก็ อันดับแรกก็เปิดรีโมทนะครับ แล้วก็ มีสวิตช์ด้านข้างนะครับ ที่ผมได้ทำใส่ไว้นะครับ พอเปิดสวิตช์พัดลมก็จะทำงาน โอเคครับ สัญญาณเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะมีไฟ ก็ จะมีไฟแสดงสถานะนะครับว่าโวลต์กี่โวลต์นะครับ ก็ก่อนอื่นอย่างที่ผมบอกนะครับ แบตเตอรี่เป็นลูกเดียวนะครับ 12 โวลต์ แต่มอเตอร์เป็น 24 โวลต์นะครับ 2 ตัว 250 วัตต์ ก็ เดี๋ยวปิด กล่องนะครับ ปิดกล่องให้พัดลมทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ลมมันจะหมุนเวียนด้านในแล้วก็ จะระบายออกมานะครับ จะเปิดไว้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวทดสอบการ หมุนของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ 24 โวลต์ แต่ใช้แบตเตอรี่เพียงลูกเดียว ก็ มาทดสอบกันครับ เดินหน้านะครับ ก็ มอเตอร์มันจะหมุนไปทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใช้ งานจริงเราจะไปสับสายใช้ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ก็ จะ ทดสอบบังคับให้ดูก่อนนะครับ โอเค เอาลองเดินหน้าดูนะ เดี๋ยวเผื่อมองไม่เห็น เดินหน้านะครับ ถอยหลัง ขวา ซ้าย ไอสังเกตดูนะครับ กดเดินหน้ามันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถอยหลัง จะตามเข็มนาฬิกา แต่พอผมกดเลี้ยวซ้ายมันจะมิกกันนะครับ ตัวหนึ่งจะตามเข็มนาฬิกา ตัวหนึ่งจะ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตามเข็มนาฬิกาทวนเข็มนาฬิกา นี่ครับ ครับ แล้วถ้าผมทะแยงไป 45 องศา อ๋อ คือถ้าผมทะแยงไป 45 องศา มันจะ ทำงานเพียงข้างเดียวนะครับ นี่นะครับ ทำงานเพียงข้างเดียว แล้วถ้าผม กดมาฝั่งนี้ อ๋อ นี่ครับ การทำงานของมัน อันนี้ 45 องศา เดินหน้า ถอยหลัง ก็ แบตเตอรี่ที่ผมใช้นะครับ เป็นแบต ของจักรยานยนต์นะครับ อันนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ผมมาทดสอบกับ มอเตอร์ 24 โวลต์ DC นะครับ ขนาด 250 วัตต์ ก็ มาใช้กับกล่องควบคุมที่ผมได้ ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็เชื่อมโยงเข้ากับตัวชุดบังคับรีโมทนะครับ ก็การทำงานเบื้องต้นผมก็ว่าโอเคนะครับ ยังไม่มีแรงรับเด นี่ครับ มัน ตามจอยสติ๊กนะครับ เรากดเบามันก็จะเดินช้านะครับนี่ครับประมาณนี้ กดมามันก็เพิ่มความเร็วขึ้น นี่ครับ กดช้าก็ไปช้า ก็ลองโยกไวๆดูมันจะตอบสนองนะ อ๋อ น่าจะเกี่ยวกับไฟไม่พอ มันโยก มันกระชาก มันน่าจะกระชาก มันก็เลยไอ้นั่น ไฟไม่พอ <laughs> ไอ้นั่นคืออะไรวะ โอเคครับ ก็เบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้ากล่องควบคุมตัวนี้นะครับ ที่รับ สัญญาณการบังคับจากรีโมทนะครับ ตัวรีโมท FlySky นะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณ ให้ receive ก็ กระจายคำสั่งไปยังแผงวงจรควบคุม ทิศทางแผงควบคุม ส่งกำลังมาให้กับมอเตอร์นะครับส่งกำลังไฟมาให้กับมอเตอร์ ก็ผมว่าเบื้องต้นก็โอเคดีนะครับ สำหรับเจ้ากล่องตัวนี้นะครับ ส่วนงบประมาณที่ผมทำกล่องตัวนี้ คร่าวๆนะครับผมไม่ได้จดรายการไว้นะครับ ก็ น่าจะพันต้นๆหรือไม่ถึงพันนะครับ ก็เกือบพันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเฉพาะเจ้าตัวกล่องนะครับ ที่มีวงจรข้างในเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ผมว่าโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะนำกล่องควบคุมตัวนี้นะครับชุดควบคุมตัวนี้นะครับรวมทั้งมอเตอร์ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดต เจ้าแบตเตอรี่นะครับเป็น24โวลต์นะครับ เดี๋ยวปรับแต่งปรับจูนระบบไฟข้างในก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผม เซตระบบไฟให้เป็น12โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยว จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับใช้แบตเตอรี่2ลูก24โวลต์นะครับ ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทดสอบกล่องควบคุม มอเตอร์ DC เดี๋ยว คลิปถัดไปผมจะใช้ชุด ควบคุมพวกนี้นะครับไป ใช้งานกับอะไรก็คอยติดตามกันต่อไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ มารีวิว เจ้ากล่องควบคุม มอเตอร์ DC ที่ได้รับ สัญญาณภาคส่งจากรีโมทตัวนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สุดยอดมาก